สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยูกิเด็กยูค่ะ และนี่คือรู้รอบวิทย์คิดอย่างมีเหตุค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมีการทดลองสนุกสนุกที่คุณผู้ชมสามารถทำได้ที่บ้านมาฝากอีกแล้วค่ะ ส่วนอุปกรณ์ในวันนี้นะคะ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ของอย่างแรกนะคะที่เราต้องใช้ค่ะคุณผู้ชมคะคือสิ่งนี้เลย สีผสมอาหารค่ะ อย่างต่อไปค่ะ Baby Oil นั่นเอง เชื่อว่าผู้หญิงหลายๆคนจะต้องมีนะจ๊ะ เพราะต้องใช้หลังอาบน้ำเสร็จค่ะ อ่า และอย่างต่อไปค่ะ น้ำมันพืช ขโมยคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ ตามครัวของทุกบ้าน อ่า ระวังโดนจับได้นะ บอกไว้ก่อน อย่างต่อไปค่ะ แก้วเปล่านั่นเองค่ะ ขอให้เป็นแก้วใสนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ ไม่ใช่ น้ำแข็งค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะ ของพร้อมแล้ว คนพร้อมแล้ว ไปทำกันเลยค่ะ เอาละค่ะ อย่างแรกที่เราต้องใช้นะคะ คือสีผสมอาหารนั่นเองค่ะ เดี๋ยวยุกินะคะ จะเปิดแล้วก็หยดสีผสมอาหารไว้ปริมาณหนึ่งนะคะ ไม่เยอะมากค่ะ ลงไปในแก้วใสของเรา ขออีกนิดนึง อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ อย่างต่อไปนะคะก็คือ น้ำมันพืชเทลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าความหนาแน่นของเขาเนี่ยไม่เท่ากันเห็นไหม ต่อให้ยูกิเทไล่ยังไงน้ำมันพืชกับสีผสมอาหารก็จะไม่ผสมกันอยู่ดี จะเห็นได้ว่าเขาตีกัน เห็นไหมเอ่ย นี่สีผสมอาหารของเรายังวิ่งอยู่ข้างในนะคะ อย่างต่อไปค่ะก็คือ Baby Oil นั่นเองค่ะ ฉีดลงไปเลยค่ะคุณผู้ชม ประมาณนึงนะคะ สังเกตได้นะคะว่าถึงแม้ว่า Baby Oil บีบลงไปแล้วเนี่ยมองใกล้ๆเนี่ยจะเห็นได้ว่า Baby Oil นะคะจะไม่ผสมกันเป็นหนึ่งเดียวกับน้ำมันพืชเลยเพราะว่าความหนาแน่นของเขาเนี่ยไม่เท่ากัน ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะใส่น้ำแข็งนะคะ ซึ่งเป็นน้ำที่อยู่ในสถานะของของแข็งเนี่ยลงไปค่ะคุณผู้ชมคะ ค่อยๆหย่อนลงไปนะคะอ่าแน่นอนค่ะคุณผู้ชมคะเวลาที่เราใส่น้ำแข็งลงไปในน้ำในปกติที่เราไปกินตามร้านอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะพอเขาอยู่ในสถานะที่เป็นของแข็งเนี่ยแน่นอนว่าน้ำแข็งจะต้องลอยค่ะแต่เดี๋ยวเราดูค่ะเมื่อน้ำแข็งของยูกิเนี่ยค่อยๆละลายเปลี่ยนรูปตัวเองนะคะกลายเป็นของเหลวจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ เดี๋ยวไปรอชมกันเลยค่ะ อ่าคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นได้เลยนะคะว่าพอน้ำเนี่ยเป็นของเหลวปุ๊บเขาจะแหวกสสารทุกอย่างค่ะแล้วก็ลงไปอยู่ด้านล่างนั่นเองค่ะและไปผสมกับสีผสมอาหารของเราที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนแรกสุดนั่นเองค่ะ เมื่อเรานำน้ำแข็งนะคะที่มีความหนาแน่นอยู่ระหว่าง baby oil และน้ำมันพืชมาใส่ในภาชนะ น้ำแข็งจึงวางตัวอยู่บริเวณกลางระหว่างน้ำมันทั้งสองประเภทนั่นเองค่ะ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นค่ะส่งผลให้น้ำแข็งของเราเนี่ยละลายกลายเป็นน้ำค่ะซึ่งมีความหนาแน่นที่สูงกว่าทั้งน้ำมัน baby oil แล้วก็น้ำมันพืชนั่นเองเจ้าน้ำของเรานั่นเองค่ะจึงละลายและตกลงไปยังก้นภาชนะผสมกับสีผสมอาหารที่เราเทไว้อย่างที่เห็นนั่นเองซึ่งเรื่องนี้ค่ะก็ทำให้เราได้รู้ว่าน้ำนะคะเป็นสสารตามธรรมชาติค่ะประเภทเดียวที่สภาวะของของแข็งเนี่ยมีความหนาแน่นน้อยกว่าสภาวะของของเหลวค่ะ แล้วก็ได้เห็นแล้วนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับผลการทดลองของเราในวันนี้ค่ะง่ายใช่ไหมแล้วก็สนุกด้วยค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านนะคะสามารถทำได้เองที่บ้านค่ะสำหรับในวันนี้นะคะรู้รอบวิทย์ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะในครั้งหน้าจะมีการทดลองอะไรสนุกๆมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนะคะติดตามชมได้ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้อันยอง